คุณยายจากไปเวลา 17:36 น.ค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณยายด้วย
ตอนนี้เรามา พาผู้ประสบภัยที่จมน้ำขึ้นหลังรถนะคะ พอดีว่าสะพานเนี่ยรถมันรถธรรมดาเข้า
สารพีเนี่ยจริงๆ ความรู้สึกของหลายคนก็คือเมืองเชียงใหม่นั่นเองท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แม้จะชื่ออำเภอสารพีก็ตามที และอย่างที่เราบอกไป หมู่บ้านอย่างที่บอก นี่ขนาดถ้าข้อมูลจากท่านผู้ว่าน้ำใหญ่ยังกำลังจะไปต่อเนื่องอีกเนี่ยนะฮะ
หมู่บ้านการกนกเนี่ยค่ะที่อยู่ที่ตำบลหนองพึ่งของสารพีนะคะ
เดี๋ยว มีรายละเอียดเพิ่มเติม เราเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนและท่านผู้ชมก็เป็นรายการครับผม และน้องไบรท์เหมือนเช่นเคยนะฮะ
ผ่านทางหน้าจอของเรื่องเล่าเช้านี้นะคะมีเสื้อยืดกรรมกรข่าว3เรื่องเล่าเช้านี้รุ่นสีดำจะมอบให้คุณผู้ชม5ท่านค่ะ
ก็ยังขออนุญาตให้วงเล็บว่ามหาอุทกภัยเชียงใหม่ มหาอุทกภัยเชียงใหม่ ยังมีสภาพของเมือง ลองนำเสนอภาพ จากความเรื่องจากคุณอาสาไทยสร้างไทย
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ลงพื้นที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ
Blue
มีบ้านมีสองชั้น
Chris.
นี่ก็เชียงใหม่
ค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ลงพื้นที่ไปแล้วก็บอกว่าระดับน้ำหลายจุดเนี่ยน่าเป็นห่วงค่ะถือว่าเป็นมหาอุทกภัยใหญ่ในรอบเกือบ100 ปีนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ แม่น้ำปิงล้นตลิ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เท่าที่เคยมีมา
มีเสียงก็ฟังดูบรรยากาศตอนพูดคุยกับชาวบ้าน ที่อยู่กับสายน้ำในเมืองเชียงใหม่แบบนี้
นะ จะได้ไปช่วยกันนะ ไปช่วยกัน น้ำก็กลับไปที่น้ำก่อนนะ น้ำหมดตอนนี้นะนะ นะ โอ้ ลำบากเลยเนาะ สู้ๆนะ สู้นะสู้นะ เป็นไงไหวไหม ร้านไหวไหมไม่ไหวเลย นี่ทุกอย่างทำทุกอย่างเลยเนาะ
นี่เอาของไปแจกหมอ
เข้า
น้ำมันเกิดเข้าบ้านพอดีเข้าบ้านแล้วบ้านอยู่ที่ริมโขงนะสั้นเลย น้ำมันมาสามแยก เกือบตายเลยโอ้ยดูแลตัวเองดูแลตัวเองของเดี๋ยวจะพยายามหาพยายามจะเรียกร้องการช่วยเหลือนะนะพยายามจะเรียกร้องการช่วยเหลือนะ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  สู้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 กันก่อนนะนะไม่ต้องร้อง
แต่เขามากันอยู่แต่เขามาช่วยผู้สูงอายุเทศบาล
เทศบาล เอาไหนบอกใหม่ที่ว่า
เป็นภาพเมืองเชียงใหม่อย่างที่เห็น เดี๋ยวเรากลับมาติดตามเพราะ มันจะมีกรณีหนึ่งว่า สามารถป้องกันได้ เป็นภาพที่มุมหนึ่งก็เห็นความตื่นตาตื่นใจ อีกมุมหนึ่งก็แปลว่าถ้าลงทุนแล้วก็โรงแรมชังกรีรา
ค่ะ
บนถนนช้างคลานแห่งนี้ ท่านผู้ชมจะเห็นภาพ น้ำไม่สามารถเล็ดลอดเข้าไปในโรงแรมได้ เป็นภาพที่ผู้คน บนเรือผ่านไปผ่านมา ก็มีความตื่นตาตื่นใจแบบนี้ท่านผู้ชม แต่เขาลงทุนมาตั้งแต่หลายปีก่อน 17 ปี
เพราะเขาทำระบบท่อระบายน้ำด้านในด้วย
นอกจากกำแพงที่เป็นฟูดเขาเรียก flood ใช่ไหม
ใช่ค่ะ flood gate
floodgate นะ
ค่ะ
แล้วยังมีระบบระบายน้ำระบบที่มีท่อพักน้ำและระบบสูบน้ำ เป็นภาพแบบนี้ นำเสนอก็เพื่อจะบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดประเทศนี้
ทำไมซื้อพันแสนไม่ได้เหรอ
มีการลงทุนลงแรง
ตอนนั้นรุ่งเรืองไง ซื้อน้ำหอมครีมเป็นหมื่นอ่ะ
เอาชนะได้เหมือนกัน
รุ่งเรืองไงกิจการรุ่งเรืองตอนนั้น
ท่านผู้ชม
ตังค์เยอะ
ผมกลับมา